เฮ้ยทุกคนเมื่อคืนฝนตกนะครับแล้วตอนเช้ามาเรามาเจออะไรนะครับผมตรงนี้มันมีไฟนะทุกคนดูโคตรแบบมันดูสวยนะครับดูดิ ดูดิ เฮ้ยดูดินู่น
ยังเป็นอยู่เลย
กองนู่น มันจะสลัดปีกวะ ดูดิทุกคน
มันจะเข้ารูหรือว่าอะไร
มันเหมือนดอกไม้มากเลยนะครับปีกแมงเม่า
สวยเนาะ
ใครก็เห็นแบบนี้คอมเมนต์มาหน่อยครับรับชมไปที่จังหวัดอะไรคอมเมนต์มาหน่อยครับทุกคนนะครับ
น้องทิวอยู่จังหวัดอะไร
น้องทิวอยู่จังหวัดพิจิตรนะครับผมตรง
เรียกว่าอะไร
ฮะ
เรียกว่าตัวอะไร
แมงเม่า
แมงเม่าแล้วพี่พี่อ่ะเออ
เออพี่ๆเรียกว่าตัวอะไรคอมเมนต์มาตรงนี้มันมีไฟไงไฟถนนนะครับเหมือนแมงเม่ามันมารวมกันตรงนี้นะดู เห็นปะ เฮ้ยมันแบบ
ยังไม่ตายนะมันดุกดิกอยู่นะ
มันสวยนะ
อืม
แม่งเหมือนมันมหัศจรรย์อะแต่มันมันมันมาพัดใบไงเหมือนแมงเม่าบินเข้ากองไฟอะ ฮะ
ทอดไหม
ฮะ
ทอดไหม
ทอดอะไรวะ
คั่วอร่อยมันย่อง
ทอด
เคยกินปะ
ไม่ทอดนะ
คั่วมันมาก
ไม่เคยไม่เคย
คั่วมันมาก
ไม่เคย ไม่เคยอะ
เฮ้ยวัยรุ่นขับรถเสียงดังว่ะทิวให้คุยดิ
น้องน้อง น้อง น้องน้องก็เห็นนี่ป่ะน้อง
ไม่เคย
ไม่เคย มันคือแมงเม่าน้องชาย
เหรอ
ไปได้ไปได้แมงเม่านี่คือแมงเม่านะครับ อย่างน้องคนนี้เขาไม่เคยเห็นนะครับนี่เขาไม่เคยเห็น แมงเม่าคือแมงเม่านะครับดู ปีกแมงเม่าใครเคยเห็นคอมเมนต์มาหน่อยครับผมโอเคสวัสดีครับ